คิดแล้วทำ อำพร ยูทูบ
อำพร ยูทูป ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอำพร ยูทูป คลิปนี้ มารีวิวขายเครื่องนวดเข่าครับ เป็นเครื่องนวดเข่า เกษตรพัฒนารุ่นสิงห์เปลือยจัมโบ้ทั้งสองเครื่องครับ ขนาดห้าฟุตเด้อพี่น้องเด้อห้าฟุตทั้งสองเครื่องเลยครับ สภาพดีพร้อมใช้งาน ราคาตั้งไว้อยู่ สี่หมื่นห้าพัน บาททั้งสองเครื่องครับ ก็พูดคุยต่อรองกันได้ครับเด้อสำหรับราคาถ้าพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ครับ พิกัดอยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับรุ่นสิงห์เปลือยจัมโบ้ ผมก็สิพยายามถ่าย เบิ่งใกล้ๆนะครับถ่ายพี่น้องเฮาเท่าที่สิถ่ายได้ครับ แต่ว่าสถานที่ก็อยู่ ค่อนข้างสิแคบแน่นะพี่น้องเนาะ ก็เมียนเดียบแบบดีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมสิ เข้าไปเบิ่ง นี่ครับ เกษตรพัฒนา ครับ สภาพดีพร้อมใช้งานครับ ราคาเฮาก็พูดคุยต่อรองกันได้ครับ นี่ครับสภาพก็ ดีๆครับตะแกรง ผมก็สิเก็บรายละเอียด เครื่องนี้ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันก่อน เดี๋ยวผมก็สิไปเก็บรายละเอียดเครื่องนั้นให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันอีกนะครับ สภาพดีนะครับพี่น้องบ่มีผุมีสอดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมก็ถ่ายในช่วง ข้างล่างให้พี่น้องในท้องมันให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นท่อทรงเขา เครื่องนั้นก็จังถาเบิ่งครับ ผมเก็บรายละเอียดเครื่องนี้ก่อน ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ครับ อำพร ยูทูป พิกัดก็อยู่จังหวัดอุบลราชธานี ก็ขายตามสภาพครับพี่น้อง เป็นเครื่องนวดข้าวมือสอง พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามานะครับเด้อ นี่ครับผมก็สิมาถ่าย ทุ่นตีโคนข้าวให้พี่น้องเราได้เบิ่ง นี่ครับ ตู้พัดลมนี่ก็บ่ทันผุทันสอดเด้อพี่น้อง ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับเท่าที่สิถ่ายได้ครับผมสภาพ ก็ ยังดียังดีครับพี่น้องเรา เบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ นี่ครับมาเบิง ครับกลับมาเบิงเครื่องนี้ครับ มาเบิงเครื่องตู้นี้นะครับ สภาพตะแกรงกะยังดีๆอยู่พี่น้องก็พร้อมใช้งานทั้งสองเครื่องนั่นแหละครับพี่น้อง เป็นสิงห์เปลือยจัมโบ้ทั้งสองเลยครับ เกษตรพัฒนาสิงห์เปลือยจัมโบ้ครับ ผม สิถ่ายไปทางด้านนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนนะครับ เขามาเบิ่งตะแกรง สภาพพร้อมใช้งานทั้งสองเครื่องนะครับ ทั้งสองตู้เลยครับ ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาครับผมศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ดครับอัมพร ยูทูบ สภาพพื้นที่กะ เออค่อนข้างจะ ย่างลำบากแน่พี่น้อง <laughs> ผมก็ พยายามถ่ายเข้าไปใกล้ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่ครับเกษตรพัฒนาครับผม ห้าฟุตครับ รุ่นสิงห์เปลือยจัมโบ้ ครับพี่น้องครับ หวังว่าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็คงสิถูกใจบ่หลายก็น้อยนะครับ ถ้าถูกใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมกด Subscribe ครับ และกดติดตามนำแน่ครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะรับคลิปแจ้งเตือนใหม่ๆหน้าจอของท่านผู้ชมครับ ได้รับคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยครับผม นี่ครับก็มาเบิง ทุ่นตีโคนเขานะครับ ก็สิประมาณนี้ครับผม ครับพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับผม ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ครับ อำพร ยูทูป ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม คลิปหน้าจังพ้อกับผมใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ